ผม
เออ ได้วันคือผมว่าจะเริ่มกับโคกับโคอิวันที่9ครับ
ครับ วันไหนนะครับลุง
เอ้ยวันที่10ครับ วันศุกร์
วันศุกร์ที่10
ได้
กี่โมงครับลุง
มันจะทับกับไดมอนด์เฮดใช่ไหม
ใช่ครับบันทับกับไดมอนด์เฮด
แล้วทำไม story พวกผมถึงเล่นไม่ได้ครับ
อืมไม่ใช่ว่าเล่นไม่ได้ครับถ้าเล่นหลังเอลหลังไดมอนด์เฮดก็เล่นไม่ได้ครับ แต่ถ้าเล่นก่อนเล่นได้ครับ
หมายถึงทำไมเล่นหลังไดมอนด์เฮดคือคู่เดียวให้หยุดทั้งประเทศแบบคนที่มีเรื่องกันมันได้เหรอ
ไม่เชิงงั้นครับก็มีเวลาให้เขาเล่นประมาณ อะประมาณไม่เกิน5 วันครับลุง ถ้าใน5 วันยังไม่จบก็จะเปิดให้เล่นปกติครับ แต่ถ้าคู่ไหนตีกันก่อนก็ตีกันได้ครับปกติ
คุณไม่เข้าใจความรู้สึกของคนรอเหรอครับ
ไม่ครับลุงอันเนี้ยคือ
คือไม่ถ้าอย่างเงี้ยผมมองว่าโอเคมันก็ดีนะที่ทำให้เขาหนึ่งหนึ่งแต่แบบสมมติแล้วแบบแก๊งอื่นจะตีกันแสดงว่าแก๊งนั้นก็ไม่มีความสำคัญเลยแก๊งนี้มีความสำคัญมากกว่าเหรอครับอันนี้เขาแค่ถามเฉย
อ่าไม่เชิงขนาดนั้นครับเพราะว่าอันนี้มันเป็นการ ชิงจักรพรรดิครั้งแรกด้วยครับ
อ่ะฮะ
ยังไม่เคยมีใครชิงมาก่อนเลย
ก็คือแก๊งอื่นทั้งเมืองก็คือต้องหยุด5 วันนี้
อันเนี้ยครับอันนี้ขอชี้แจงนิดนึงอันเนี้ยเป็นข้อเสนอของคุณแจ็คกี้เสนอมาครับ
อ่ะฮะ
ว่าอยากให้เขาหนึ่งหนึ่งกันทางเราก็โอเครับเรื่องไว้ก็เดี๋ยวจะลองปรึกษากันดูครับผม
อือฮึ ก็เลยต้องให้คนหยุดกันทั้งเมือง
ใช่ครับ
ให้รอคู่นี้จบถูกต้องใช่ไหม
ไม่เชิงขนาดนั้นครับลุงเราขอเวลาแค่
ก็นั่นแหละก็นั่นแหละห้าวันก็นั่นแหละก็คือต้องให้ทุกแก๊งอะหยุดทั้งเมือง5
5 วันครับ
วันใช่ไหมที่ผมหมายถึงเนี่ยสื่อเนี่ย
ใช่ครับ
ก็ให้หยุดเออก็ใช่ไง
ใช่ให้หยุดครับ
เออก็ให้หยุดห้าวัน แล้วสมมติถ้าแก๊งอื่นสมมตินะถ้าสมมติอันนี้ผมแค่สมมติถ้าแก๊งอื่นที่แบบแค้นกันมากๆแล้วอยากตีอ่ะอย่างนี้ก็ห้ามถูกต้องใช่ไหมครับแล้วแบบแล้วแก๊งแล้วผมขอถามความคิดเห็นหน่อยดิว่าสมมติถ้าแก๊งอื่นเขาจะไม่งอนเหรอว่าแบบ
ใช่ครับ
ยังไงเอ่ยทำไมเราเล่นไม่ได้อะไรประมาณเนี้ย แค่แบบ
อืม
สงสัยเฉยๆครับ
ก็ต้อง
อันนี้มันดีนะสำหรับผมอะสำหรับผลมันดีมันดีมันดีนะครับมันดีมากที่แบบให้เขาได้หนึ่งหนึ่งให้รู้ไปเลยว่าใครจะชนะหรือใครจะแพ้แต่ว่าผมกลัวประเด็นแก๊งอื่นมันจะงอนๆนะเด็ก
เนี่ยแหละครับเหตุผล ครับ ก็หลักๆก็เราทำเราก็มีเหตุผลแหละครับเพราะว่ามันเป็นครั้งแรกด้วยจริงๆถ้าเขาสนใจคนในเมืองสักนิดนึงก็ได้ครับคือจักรพรรดิชิงกันให้เขาเอาเวลาไปดูก็ได้
อันนี้ในความคิดผมนะจักรพรรดิตีกันอะ ไม่จำเป็น ไม่จำเป็นต้องแบบวัดกันขนาดนั้นอะสุดท้ายแล้วจักรพรรดิมันก็ต้องเตรียมตัวตลอดสัก24 ชั่วโมงอะไม่ว่าตำรวจจะเหลือศูนย์ไม่ว่าที่อะไรจะไม่มีในประเทศเลยมึงก็ต้องสู้อะจักรพรรดิอะมึงคือจักรพรรดิอะมึงต้องพร้อมทุกสถานการณ์ไม่ว่าจะลากมึงไปตีในน้ำหรือว่าใต้น้ำมึงก็ต้องพร้อมที่จะสู้อะจักรพรรดิเขาเข้าใจคำว่าจักรพรรดิไหมฮะ
ใช่ครับ
ต่อให้มึงไม่มีของอะมึงก็ต้องสู้อ่ะไม่มีตำรวจมึงก็ต้องสู้อ่ะไม่มีทีซีมึงก็ต้องสู้ทุกอย่าง
ครับลุง
อันนี้แค่พูดถึงในนามจักรพรรดิเฉยๆนะครับ
ครับ
แค่นั้นเอง นะลองดูก็ได้ไม่มีปัญหา5 วัน
อืม งั้นผมพวกผมขอเก็บไปคิดก่อนได้ไหมครับ
ได้ได้
จริงๆเรื่องหยด story อันนี้ก็ยังไม่ได้ตกลงถึงขนาดจะ
แต่สมมตินะสมมติใช่ไหมอันนี้เป็น
แบบ
case study 5วันให้คนได้อื่นได้ลอง
ครับ
แล้วถ้ามันมีแบบสมมติว่ามีการชิงกับพัดเรื่อยๆอย่างเงี้ย มันก็ต้องหยุดอีกไงนึกภาพออกไหมฮะ มันก็ต้องหยุดต่อไปเรื่อยๆต่อไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย5
ครับลุง
วันนี่มันนานนะจริงๆมันต้องสักประมาณ3 วันอย่างเงี้ย3 วันเออพอรับได้2 วันอย่างเงี้ย3 วัน2 วันพอรับได้แต่5
อืม
วันผมมองว่ามันอาจจะนานเกินไปนิดนึง เพราะว่า150 เคสอย่างเงี้ยมัน
โอเคครับ
น่าจะไม่เกิน3 วันหรอกมั้งถ้าคำนวณนะจาก TC
ครับลุง อันนี้เดี๋ยวพวกผม ขอคิดกันอีกทีหนึ่งครับ
อืม
ว่าเอายังไงดีกี่วันดี
แต่อาจจะนานอ่ะอาจจะนานถ้าสมมุตินะ5 วันถ้าเทียบกันแล้วเรื่องถ้าเป็นหนึ่งหนึ่งเนี่ยผมมองว่าเคสแม่งในการอุ้มกันยากมากๆเว้ย
ครับ ยากครับยาก
ยากขี้เหี้ยเลยอ่ะ
ก็คือแก๊งเขา
150 เคสเออ150เคสอาจจะไม่จบใน3
ใกล้ๆกันนะครับ
วันเอา จริงๆ
ใช่ครับเพราะ tier เขาแบบใกล้เคียงกันมากทั้งจำนวนคนกับอาวุธ
อืม แต่อันนี้ผมกำลังมองหลายมุมมองอยู่ครับ แต่แจ็คมันก็เสนอมาก็ดีแต่ว่ามันจะมีช่องโหว่ในการที่ หลายๆหลายๆอย่างเยอะอยู่ กำลังนั่งคิดอยู่เราก็ต้องนั่งคิดกันช่วยกันนะตอนเนี้ย ว่าช่องโหว่จะเป็นแบบไหน
ได้ครับ
แค่นั้นเอง
เพราะว่าอย่างตอนวันนั้นที่คุณแจ็คเสนอมาเขาก็มันก็มีเหตุผลครับตรงที่ว่า บางทีถ้าสมมติว่าแบบมีแก๊งที่เป็นพันธมิตรกันก็แบบเฮ้ยหัวเลยว่าวันเนี้ยเราก็จะมาเล่น story ใช่มันจะเป็นรูปแบบนั้น
อืม อ่าใช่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 อันเนี้ยอันเนี้ยอันเนี้ย ใช่ใช่อันเนี้ยมีแน่นอนมีแน่นอนมีแน่นอนครับอย่างถ้ายกตัวอย่างมันมีมันไม่ใช่มันไม่มีมันไม่เคยมีมันมีไงถึงไอ้แจ็คมัน
ใช่ครับ
ยกข้อนี้มาเพราะอย่าง7 เยียอย่างเงี้ยนัดตีละ
อ่าใช่นัดตี
ไดมอนเฮดจะตีอันเนี้ยมันมีให้เห็นอันเนี้ยถูกต้องครับในการเสนอออกไป อันนี้เห็นด้วยอันนี้เห็นด้วย
ใช่ครับ
แต่ว่าเราก็ต้องหาอะไรมาสักนิดนึงสมมติแก๊งที่แม่งอยากตีจริงๆหรือภาพว่าอาจจะไม่ได้หัวกันอย่างเงี้ยเราก็ต้องมีข้อให้เขาได้ไปอ่ะไปต่อโดยที่ไม่ได้เบรกเขา
ครับ
เราก็ต้องช่วยกันคิดว่าเราจะทำยังไงดี หนึ่งเลยต้องทำให้ตำรวจมันเยอะขึ้นกว่านี้เราต้องคอ
ใช่ครับตำรวจต้องเยอะขึ้น
กับตำรวจ ใช่ตำรวจต้องเยอะขึ้นกว่านี้เนี่ยทางแก้เลยถ้าตำรวจเยอะขึ้นมึงจะตีกันหลายแก๊งตำรวจเคลียร์ได้คือจบ อย่างนี้ไหม TC ผมเสนอ
ครับ
แก๊งที่แม่งไม่ค่อยมีที่อะไรอ่ะให้ TC จับให้มันไปเป็นตำรวจสิ เราก็ สมมุตินะงานหนักสมมุติใช่ไหมวันเนี้ยแม่งมีหลายแก๊งที่แม่งตีกันงานหนักเราจ้างแก๊งเนี้ย
ครับ
TC จ่ายเงินให้เขาไปทำงานอ่ะให้เขาไปเป็นตำรวจอ่ะผมมองว่าเจ๋งนะ
อืม
แต่ว่าไม่ใช่สมมุตินะไดมอนด์เฮดตีกับ โคอีใช่ไหมไอ้ตีกับอินเวด
ครับ
เราจะไม่จ้างเราจะไม่จ้างไอ้นี่นะ เราจะไม่จ้างเจ็ดเยียนะและเราจะไม่จ้างใครที่เป็นพันธมิตรกับ
ครับ
อินเวดด้วย นึกภาพไหมครับ
ครับ
เราต้องจ้างอีกแก๊งหนึ่ง
นึกออกครับ
ตำรวจจะได้เพิ่มขึ้นอันเนี้ยทำให้เขาได้เล่นต่อได้ไม่ว่าแก๊งอื่นก็จะเล่นได้อันเนี้ยสบายเลย
จ้างจ้างแก๊งคนกลาง
สำหรับฝั่งผมครับผม
แล้ว ว่ามาครับฝั่ง TC
สำหรับฝั่งผมอะจริงๆแล้วถ้าเกิดการมีตำรวจเพิ่มขึ้นอะ มันดีสำหรับ มันดีอยู่แล้วครับแต่ว่าทีเนี้ยผมไม่ทราบว่าอย่างฝั่งมุมตำรวจเนี้ยเขาจะ
ไม่แต่ว่า TC เป็นคนจ้างนะต้องเชื่อฟังตำรวจนะครับ
ยังไง
TC ออกไปเลยว่าเนี่ยการฟาร์มของคุณ5วัน TC ให้เงินไปเลย5ล้าน ให้คุณทำงานเต็มที่คุณฟังแรปเต็มที่ใครดื้อหรือว่าไงผมมีบทลงโทษตั้งกฎมาให้แม่งแรงๆเลย ยึดรถหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเหมือนคุณจ้างงานไปอ่ะ
เพราะมันเป็นการจ้าง
ใช่มันคือการจ้างเราใช่เรามีบทลงโทษได้เราจ้างเงินเขาไปนะเขาไปทำนะมึงต้องเชื่อฟังแรปนะ
เรามีบทลงโทษได้
ต้องเชื่อฟังทุกอย่างนะห้ามแบบทะเลถลายนู่นมั่วซั่วนะอะไรประมาณเนี้ยครับ
อืม ดีอยู่นะครับ
อย่าง TC ที่แบบเบื่อๆอยู่เนี่ย TC ก็ไม่เป็นตำรวจก็ได้นะแบบว่าจะได้มีอะไรทำเพราะ TC ก็เป็นหน่วยงานอยู่เหมือนกัน
จริงครับ ผมยังแอบไปบ่อยเหมือนกัน
ควรรับคนเข้ามาเยอะกว่านี้นิดนึงเพื่อแบบ ให้โถมไปตำรวจได้เพราะว่าไอ้แรปมันก็คัดตำรวจเข้าไปอยู่กว่าจะได้คนแต่ละคนมันยากไงไอ้แรปอะ
ครับ
แล้วผมมองว่าการที่เป็นตำรวจอย่างเงี้ยคุณไม่จำเป็นต้องเอาเขามาหมดก็ได้ครับเอาคนที่สมัครใจที่อยากเป็นจริงๆมาคุณจิ้มไปเลยแก๊งเนี้ยเอ้ยขอคนสมัครใจสัก20คนที่เหลือก็ฟาร์มอย่างเงี้ยนึกภาพออกไหมฮะ
ครับ
เออ
เพราะว่ามีคนชอบและไม่ชอบด้วย
ก็ ใช่คุณก็เลือกไปแบบหลายๆแก๊งหน่อยก็ได้อย่างเช่นแก๊งแบบในแก๊งมันมี20-30แก๊งใช่ไหมล่ะเราคัดมาแก๊งนี้10
ครับ
แก๊งนี้10แก๊งนี้10เอาคนที่แบบ พูดจาดีๆหรือว่าคนที่เป็นมิตรกับประชาชนหรือว่าอะไรก็แล้วแต่อะที่น่ารักสำหรับแก๊ง แก๊งนั้นอะอย่างแก๊งผมก็มีเนี่ยมาตินอย่างเงี้ยที่น่ารักเชื่อฟัง
ครับ
กับทุกคนเข้ากับทุกคนได้อะไรประมาณเนี้ยมันมีอยู่แล้วแต่ละแก๊งอะ
ใช่ครับ
ใช่ใช่ผมว่า TC น่าจะเห็นแก๊งหลายมุมมองมากกับพวกผมนะเพราะว่า TC เจอคนเยอะอะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นงานของ
ได้ครับ
TC นะ
ได้ครับ
ใช่ไหมอันนี้แก้ปัญหาได้ดีกว่านะ
ใช่ครับแต่ปัญหาก็คือ เรื่องเงินนี่ก็สำคัญอยู่ครับ TC มันรายได้มันน้อยมันไม่พอไปจ้างแน่ๆครับ
อืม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 
เพราะรายรับมันมีแบบน้อยมากแค่ค่าฮาคิ
เหรียญไงครับเหรียญไงฮะเหรียญ TC ไงครับ
อ่าได้อยู่ครับ
เออเหรียญ TC ไงถ้ามันสำคัญพออ่ะคนก็อยากได้เหรียญหรือเปล่า
ถ้าจ้างเป็นเหรียญนะได้อยู่
อย่างไอ้พวกเนี้ยมันก็ต้อง ขยันหน่อยอ่ะ การช่วยเคสได้การจับเคสได้อย่างเงี้ยเราก็บวกคูณเหรียญไปว่าเอ้ยมึงเข้าไปอ่ะ20คนของแก๊งเนี้ยทำงานได้ดีนะ แรป ก็คือเราจะให้แรปอ่ะประเมินอีกทีหนึ่งว่าหลังจบ story อ่ะ
ครับ
แก๊งเนี้ย ควรจะได้เหรียญดีควรจะได้เหรียญเยอะไหมแรปจะเป็นคนประเมินหรือว่าให้ตำรวจในนั้นอ่ะเป็นคนประเมินตำรวจในนั้นจะได้มีส่วนร่วมด้วยว่าแก๊งเนี้ยเข้ากับเขาได้ดีไหม
ครับ
อะไรประมาณเนี้ย
อืมใช่ครับ
เออ
จะได้ลดปัญหาแก๊งทะเลาะกับตำรวจด้วย
ใช่ใช่ให้เขาประเมินเอาอ่ะแล้วก็พวกนี้ก็จะมีสัมพันธ์กันไมตรีต่อกันด้วย
ได้ครับดีเลยนะครับ
เขาจะได้รู้การทำงานของตำรวจมากขึ้นนะครับการที่เราอย่างเงี้ยตีกับตำรวจหรือว่าทะเลาะกับตำรวจบ่อยๆอ่ะ เพราะว่าเขายังไม่รู้จักตำรวจจริงๆไงว่าการทำงานของเขามันเหนื่อยขนาดไหน
ใช่ครับ
แม่งก็พูดได้ดิไอ้เหี้ยว่าแบบเอ้ยตำรวจแม่งทำอย่างงู้นทำอย่างนี้ทำอย่างนั้นแม่งไม่รู้ว่าตำรวจมันเหนื่อยไง
ใช่ครับ
นึกภาพออกไหม
ดีเลยครับอย่างนี้ดีเลย
อืมถือว่าให้แก๊งอ่ะรักตำรวจมากขึ้นไม่ได้เกลียดตำรวจ หลายต่อนะ
ใช่ครับ
แต่ก็ลองดูอ่ะได้สัก3 วัน5 วันเดี๋ยวลองดูเคสนี้ก่อนก็ได้ว่าเป็นไงว่ามัน work ไหมถ้าไม่ work ค่อยปรับเปลี่ยนอีกทีนึง
ได้ครับอันนี้ก็มีตีคาอยู่คู่หนึ่ง LGR กับ เดลลิฟ
อ่าฮะ ประมาณนั้นครับ เจอกัน
ได้ครับ ขอบคุณมากครับลุงขอบคุณครับ
ครับผม ของกลัวมันพูดง่ายเว้ยทำโคตรยากเลย
แล้วถ้าให้หมอรวมกับตลอครับลุง
ไม่ได้หรอกคนละหน่วยงานกันสุดท้ายแล้วมันก็อยู่ที่คนเว้ยมันพูดง่ายแต่มันทำยากความรู้สึกคนมันตอนมันอยู่ด้วยกันแต่มันยาก แต่ของไอ้แจ็คก็มันทำได้เลย
เข้าใจครับ
โดยที่ไม่เกิดปัญหาแต่กลัวจะเกิดปัญหาตามหลัง
เข้าใจครับลุง